ทำให้คนดีขึ้นเยอะเลยถ้ามาคลินิกจิตเวช
นนท์มารักษาแกจิตเวชก็คือคนบ้าแน่นอน
อืม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกันแล้วในรายการ Healthy Design by Non ผมจะเซอร์ไพรส์ทุกคนโดยการนำทุกคนมาที่คลินิกจิตเวชนะครับของโรงพยาบาลหาดใหญ่ทำให้คนดีขึ้นเยอะเลยถ้ามาคลินิกจิตเวชไม่จำเป็นต้องบ้าอย่างเดียวผมเข้าใจว่าต้องเป็นคนที่แบบสติไม่สมบูรณ์ก่อนถึงจะมาคลินิกจิตเวชคลินิกจิตเวชที่นี่เขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขารักษาอะไรบ้างผมจะพาทุกคนนะครับบุกห้องทำงานของเขาไป
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่แบบใจดีมากแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่สุพรดาบวรนันท์นะคะ
ครับผม
เอ่อเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่แผนกจิตเวชนะคะพี่รับผิดชอบในเรื่องของยาเสพติดถูกกฎหมาย
อืม
ถูกกฎหมายของพี่ก็มีเหล้ากับบุหรี่
คลินิกจิตเวชของโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ คลินิกจิตเวชของหาดใหญ่นี้นะคะ ของเรานี้คือเรารับตั้งแต่จิตเวชเด็ก คือรับผิดชอบเด็กจนถึง สิบห้า ปีหลังจากสิบห้าปีตัดขึ้นไปแล้วเราจะเป็นจิตเวชผู้ใหญ่
ถึงสิบห้าปี
ซึ่งพอเป็นจิตเวชผู้ใหญ่นี้มันก็จะรวมทั้งเอ่อวัยรุ่นมาบำบัดยาเสพติด
ครับผม
วัยรุ่นมาเรื่องของบำบัดเรื่องของเพศเอ่อเรื่องตั้งท้องไม่พึงประสงค์
อ๋อ อันนี้มีด้วย
มีด้วยค่ะแล้วก็หมอ
อ๋อผมนึกว่าแบบเขาแบบเรื่องกับประสาทหรือว่าเรื่องจิตอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ไม่ค่ะ ไปหมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม
อ๋อ
คือนนท์เอาอย่างนี้ง่ายๆนะ
รับหมดเลย
อะไรที่เกี่ยวกับสารสื่อในสมอง มันเกี่ยวกับเรื่องของจิตเวช ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมเรื่องของอะไรในผู้สูงอายุ
ครับผม
เรามีอายุรกรรมประสาท
อ๋อก็จะแยกเป็นแผนกไป
เราเราเราแยกแผนกไป มันคนไข้มาที่นี่เราจะได้อะไรที่บอกว่าชัดเจนขึ้นแต่ว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาจิตเวชคือบ้าบ้านนนนเข้าใจป่ะ
ครับผม บ้าบ้า
บางคน
จริงคือเอาตรงๆนะพี่เหมยก็คือว่านนท์มารักษาแกจิตเวชก็คือคนบ้าแน่นอนครับ
อืม อืม จิตเวชนี้อย่าอย่าตีว่าคนบ้า เขาบอกว่าสารสื่อในสมองเขาผิดปกติไป
อืม ครับผม
นนดูข่าวไหมที่บอกว่าไล่แทงอะไรแทงเอาว่ามีอาการทางจิตอะไรตรงนั้นนะคะนั่นมันเกี่ยวกับสารสื่อในสมอง
อ๋อ
สื่อในสมองที่มันไม่สมดุลมันก็ทำอะไรทำพฤติกรรมอย่างนั้น
ครับ อ๋อ
ทำไมเขาถึงต้องพกมีดเขารู้สึกเขาได้ยินเสียง
ครับ
เขาได้ยินเสียงจริงๆเสียงหูแว่วอะไรจริงๆ
ครับ
ซึ่งทำให้เขารู้สึกกลัว พอกลัวปั๊บเขาก็ต้องพกมีดระแวง
ระแวงก็เลยแบบพอมีอะไรเข้ามาก็เลย
ใช่ตรงนี้ แต่พูดว่าเรื่องของเอ่อยาเสพติดนี้ก็ที่พี่ทำอยู่นี่พี่ทำมาตั้งแต่ปีห้าสองนู่น
ครับ ห้าสองคือตอนเนี้ยที่งานที่พี่เหมยดูแลเนี่ยพี่เหมยทำงานอะไรบ้างครับ
หลักๆพี่บำบัดเหล้ากับบุหรี่หลักๆแล้วก็พี่เริ่มต้นทำบำบัดจริงๆปีห้าสองบำบัดแบบคนไข้ไม่กี่คน
ก็คือบำบัดมานานแล้วยังครับพี่ ดูตามตำราอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เริ่มแรกที่รับมาหมอโยนหนังสือให้อ่ะพี่รับไปแล้วพี่เหมยก็อ่านอ่านแต่ว่าบำบัดมาอย่างเงี้ยตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วถ้าเกิดว่าพี่พี่ประเมินแล้วว่าฉันมีพวกเอ่อน้ำกระท่อมกัญชาพวกอะไรพวกนี้พี่จะส่งเจอคุณหมอ
ครับ ครับ อ๋อ
พอส่งเจอคุณหมอเสร็จหมอจะแพนลงข้างล่างหรือหมอบอกว่าหมอบำบัดที่นี่พี่ก็จะคุยเรื่องบุหรี่กับเหล้าต่อ
ครับ ครับสมมติว่าเฮ้ยถ้ามีคนติดบุหรี่
อือฮึ
คือวิธีการบำบัดของคลินิกจิตเวชที่เนี่ยเขาบำบัดยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ของคนที่มาบำบัดบุหรี่ที่นี่นะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆ
ครับ
กลุ่มแรกสมัครใจ คือเดินเข้ามาผมขอมาเลิก ถามว่าปีหนึ่งพี่เหมือนเจอสักคนสองคน
น้อยมาก
น้อยมาก กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่หมอหมอส่งมาให้เลิก
เอาอย่างนี้ ครับ
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่โรงเรียน
อ๋อ
มาบำบัด
ในวิธีการขั้นตอนกระบวนการจะให้คนเลิกบุหรี่เนี่ยพี่เหมยทำยังไงบ้างครับใช่ครับ
สิ่งแรกกันพี่จะต้องประเมิน state of change หนูเคยได้ยินไหม state of change คือ
มันมันคืออะไรครับพี่
ความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ๋อต้องต้องประเมินตรงนั้นก่อน
ต้องประเมินทุกครั้ง
มันก็มีแบบสไตล์แบบสอบถามหรืออะไรที่ที่เราสัมภาษณ์
ก็ก็คือพี่เหมยจะถามเลยแบบว่าเออในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีความคิดที่อยากจะเลิกสูบบ้างไหม
อ๋อ
แปลว่าคนนั้นเขาก็เกิดความตระหนักนิดหน่อยแล้วแต่วันตรงนี้
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าในหกเดือนไม่มีแปลว่าคนนี้เพิกเฉยพี่ก็จะต้องมีการประเมินการให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งเพราะว่าในการที่บำบัดเรื่องของยาสูบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมถ้าเกิดว่ามาแบบ walk in เข้ามา
ครับ
สิ่งแรกที่พี่ต้องพูดคุยก็คือว่าพี่ต้องพูดเลยว่าจิตเวชแล้วเขารู้สึกยังไงเพราะว่าในการที่คุณจะ walk เข้ามาในจิตเวชถามว่าเวลานนเดินเข้าจิตเวชนนรู้สึกยังไง
แต่ว่ารู้สึกว่าอยากเลิกอย่างนั้นนะสมมติอยากเลิก
เออถ้ารู้สึกอยากเลิกบางคนก็ไม่คิดอะไรแต่บางคนก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันต้องมาจิตเวชบ้าเปล่าวะพี่เหมยต้องแก้ลดสติ๊กมาตรงนี้เขาก่อนก็เลยการที่บอกว่าเราจะพูดคุยกันก่อนพี่จะแนะนำตัวเอง
อืม อืม อ๋อขั้นแรกเลยคือสร้างความเข้าใจ
ใช่ค่ะเหตุผลทำไมเลิกบุหรี่ต้องอยู่ที่จิตเวช
ตอนแรกเหมือนสมมติว่าผมเจอพี่เหมยแล้วพี่เหมยสร้างความเข้าใจกับผมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากสร้างความเข้าใจนี้พี่พี่เหมยต้องทำยังไงต่อครับการต่อไป
พี่เหมยก็ก็ก็ถามพูดคุยอะค่ะที่แล้วมาคุณสูบเท่าไหร่ไหนเล่าให้พี่เหมยฟังซิเรื่องของการสูบอะไรตรงนี้และเกิดอะไรขึ้นอะไรอยากให้คุณอยากเลิกจะถามหมดเลยค่ะเพราะว่าหนึ่ง
ครับ อื ม ครับครับ
change เราต้องประเมิน state of change ก็คือการเปลี่ยนแปลงในการที่อยากจะเลิก
อื ม ครับ
อันที่สองเราต้องรู้ข้อมูล
ครับ
แล้วอันที่สามเราต้องประเมินว่าการติดเขาติดแบบไหน
อืมเปิดผมเลิกได้แล้วเนี่ยสังเกตยังไงถึงที่ว่าผมเลิกได้แล้ว
แค่คุณเลิกแค่คุณลดไม่กี่ชั่วโมงสิ่งแรกที่คุณได้รู้รับรู้คุณจะมึนหัวก่อนควันมันจะตกมันจะมึนๆงงๆจะไม่ค่อยมีแรงเหมือนคนขี้เกียจแต่สิ่งที่จะเห็นชัดคือหน้าน่าจะใสน้ำหนักจะขึ้น
ที่มันมีหลายคนที่แบบผมเลิกแล้วเดือนหนึ่งเดือนที่สองกลับมาสูบต่อ
ต้องคุยว่าเกิดอะไรขึ้นถึงกลับมาสูบซ้ำนี่เป็นโรคคือโรคของสมองติดนี่มันมีโอกาสวกกลับไปได้ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราต้องคำนวณเชนเขาให้ตลอดจากที่พี่ตามมาครบหนึ่งปีพี่ทวนกลับไปนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกลับไปสูบซ้ำพี่ก็เลยขอขยายเป็นปีครึ่งจะกลับมาเท่าไหร่โทร
ตามคนไข้ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าคนไข้ฉลาดฉลาดตรงที่ว่า
อ๋อ <laughs> เราก็ต้องตามให้ทัน
ก็ว่าเออเอ๊ะพอเบอร์นี้ปั๊บพี่เหมยนี่ว่าเออ
อืม
ถ้าเกิดว่าพี่โทรไปสิ่งแรกนั้นพี่ขอคุยญาติด้วยกินเหล้าไม่ชอบเลย
อ๋อแสดง แสดงว่าก็คือว่าถ้าพี่ไปรักษาคนคนหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นคนไข้พี่แล้วเนี่ยพี่ไม่ใช่แค่คุยกับเขาคนเดียว
พี่คุยญาติด้วย
คุยญาติด้วย
ใช่ค่ะ
ครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะพี่ทำหมดเลยเพราะว่าครอบครัวต้องมีส่วนร่วม
ในการช่วยให้เขาเลิกได้
ใช่
ที่เป็นคนไข้พี่เหมยว่าโชคดีมากพี่เหมยจะติดตามตลอดไม่ว่าคุณจะเลิกหรือยังไม่เลิกก็ตามแต่ปีครึ่ง
ใช่ ไม่เลิก ใช่ปีครึ่งค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับอ่าพี่เหมยทางโรงพยาบาลทางคลินิกก็ก็จะมีพวกอุปกรณ์
เป็นพื้นฐานว่าถ้ามาทุกคนนั้นพี่จะให้หลักๆคือน้ำยาอดบุหรี่ต้องได้เพราะว่าเออต้องให้ได้ให้ไปเพราะว่าในการที่จะให้เขาไปหักดิบเองนั้นถามว่าทรมานไหมทรมานมันต้องใช้พลังเยอะ
ครับ อืม ครับ
เราก็ช่วยเขาไปก่อนตรงนี้เหมือนฝากอย่างหนึ่งว่ายาเสพติดทุกตัวเนาะวัยรุ่นเขาบอกว่าการสูบบุหรี่คือเท่
ครับ
คือตามเพื่อนไม่มีอะไรแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้จะเยอะมาก
อืม ครับ อืม
พี่เหมยฝากไว้นิดนึงว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตราย
ครับ ครับ
เพราะว่าเด็กสามสิบห้าคนของพี่นี่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าส่วนใหญ่
แสดงก็คือบุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายมาก
อันตรายค่ะบางคนก็ไปใช้บาลากูถ้าเป็นให้ดีนั้นคืออย่าเข้าไปเลยค่ะเรื่องของยาเสพติด
ครับ
ไม่ว่าบุหรี่อะไรต่างๆอย่าลอง ถ้าลองก็ต้องรีบหยุดให้เร็วถ้าเป็นวัยรุ่น
ครับแล้วการเลิกบุหรี่หนึ่งมันช่วยรักษาตัวเราเองแล้วมันช่วยรักษาคนรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ
ครอบครัวด้วยลูกภรรยา
ทางบ้านหมดเลย
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะครับเลิกเถอะครับอยากเลิกจริงๆสามารถติดต่อมาเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านล่างให้นะครับอ่า
คลินิกเลิกบุหรี่
คลินิกเลิกบุหรี่ของ
โรงพยาบาลใหญ่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะตรงนี้ได้ค่ะขอบคุณน้องนนท์มากค่ะที่ค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่เหมยมากเลย ครับผมขอบคุณมากครับพี่เหมยครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวหลังจากนี้ให้พี่เหมยพาเดิน
พาเดิน พาเดินไป
ทุกคนนี้เป็นพี่อ้อยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
คลินิกยาเสพติดที่รักษายาเสพติดที่ผิดกฎหมายทุกชนิดอะค่ะเตอร์ดูให้การให้ความรู้อะค่ะ
ให้ความรู้นะครับ
เรื่องของโทษพิษภัยยาเสพติดอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็การเรื่องของโรคสมองติดยาอะไรพวกนี้เราจะให้ความรู้เขา
วันไหนบ้างครับที่เขาบำบัด
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยนะ
ใช่ค่ะ เปิดแปดโมงถึงสี่โมงค่ะ
แปดโมงถึงสี่โมงพามาดูห้องบำบัดนะครับ
อืม
มันเป็นคลินิกพิเศษนะครับให้กับคนที่ติดยาเสพติดผิดกฎหมาย
ยาบ้ายาไอซ์ยาอีทุกเม็ดอะไรพวกนี้มาที่พี่หมดเลยใช่ใช่
มาที่หมดเลย เหมือนที่บอกว่ามีอะไรบ้างประมาณนั้นครับโอเค
ยาเสพติดผิดกฎหมายแล้วก็ให้ให้สมัครใจมาบำบัด
ครับ
แล้วก็เรานี่จะรับคนไข้ที่แบบเดินเข้ามาหาเราเองว่าอยากรักษาแล้ว
อืม
หรือบางคนที่ถูกจับก็ถูกคุมประพฤติสั่งให้มาบำบัด
มามาที่นี่โอเค
ใช่ค่ะ เหมือนขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตำรวจบอกว่ามาตรวจปัสสาวะหน่อยซิก็ถูกส่งไปที่ศาลสงขลาศาลก็สั่งให้มาบำบัดที่พี่นี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่อ้อยขอบคุณมากครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าได้อะไรหลายๆอย่างผมต้องขอบคุณนะครับทางโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกจิตเวชนะครับของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนคิดว่าเป็นคลิปที่ดีนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับผมแล้วก็จะเจอกันใน
ค่ะ ค่ะ
อี พี ต่อไปในรายการ Healthy Design by Non สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.